เอาละ ก็ขอ สวัสดี ผู้ชม ท่านกันเลยนะครับ นี่พี่จะมาสอนโหลด legojurassic world นะ น้องหนึ่งของมานะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยกันด้วย นะครับ โอเคนะ ก็ กดข้ามไปเลยดิคลิปตอบกดข้าม โอเค รอมันก่อนนะครับ ก็อาจจะมีเสียงอะไรก็รบกวนกันด้วย นะครับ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  เรามาดูกัน นะครับสำหรับวิธีนี้ก็ใช้ได้ Android นะครับ Android iOS นะครับนี่ฮะ ก็เล่นได้ 100% นะ อาจจะมีบั๊กนะครับ แต่ก็สนุกครับผมก็โหลดมาเล่นเรียบร้อย ถ้ามีโอกาสผมจะมารีวิวเกมนี้แล้วกัน แต่มันช้าเยอะมากครับ1 กิก โอเค นะครับ คน ที่อยากเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิป หรือ description กันเลยนะ เอาละสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ บายเดี๋ยวปิดฉากด้วยภาพนี้แล้วกันปิดฉากเฮ้ยปิดฉากไม่ใช่ปิดฉากโอเค มาดูอินโนเมรัสเล็กกับซ่ากับทีเร็กกันเอ้ยไม่ใช่ มาได้มันเป็นรูปเฉยๆนะ บ๊ายบาย